มาเลยค่ะ มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้การ์ตูนล้อการเมืองเขามากันแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง
อ่าสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะมัมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นนะเจ้าค่ะ เอาละวันนี้ก็ไปเริ่มกันที่ฉบับแรกกันเลยดีกว่านะเจ้าค่ะกับเสียไทยรัฐวันนี้เสนอเรื่องยังคิดจะเป็นพระเอกได้อีกเอาดูสิดูใครกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าปฏิเสธผม ให้ผมได้มีโอกาสทำงานเป็นคนกลางไปเดินสายประสานทุกฝ่ายเพื่อให้ประเทศไทยมีทางออกจากวิกฤตการเมืองครั้งนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อ พูดเป็นพระเอกเลยนะคะท่าน จะง่ายกว่านะถ้าแค่คุณไปบอกให้ลุงกำนันเลิกม็อบกลับบ้าน และประชาธิปัตย์ก็ลงเลือกตั้งซะ ทุกอย่างก็จบแล้วฮะ
ไม่ ไม่เอาแบบนั้น ผมกลัว
ฮะ กลัวอะไรกันล่ะฮะ กลัวลุงกำนันด่า หรือว่ากลัวลุงยิ้มตาสว่างล่ะฮะ
เออ แบบว่า แบบว่าผมกลัวแพ้เลือกตั้งนะสิ เพราะกี่ครั้งกี่ครั้งก็แพ้ตลอดเออ
จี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 อย่างนี้เขาเรียกว่าเล่นละครตีสองหน้านะสิ หน้าด้านกันหน้าเลยนะ จีจี
ฮูฮูฮูอย่างนี้จะคิดเป็นพระเอกอีกหรือไงล่ะเจ้าคะฮือน่าด้านเนาะเอาล่ะต่อไปติดตามกันที่ Daily News กับการ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าค่ะ
โอ้ นี่เจ้าผม รู้ไหมว่ามาร์กเนี่ยเขาอัดคลิปขอโอกาสทำงานนะ เอ๊ะแต่ถ้าขอโอกาสทำงาน ทำไมไม่ไปลงเลือกตั้งให้ประชาชนเขาตัดสินนะ ว่าไหม
โอ้โอ้โอ้หรือว่าบางทีท่านอาจอัดคลิปเพื่อขอโอกาสจากทหารหรือเปล่านะอ้วนนะ <laughs> เอาหวิดปิวอะติ๊กตกติ๊กตกท็อปวูดจะออกมาไหมนะ
ไอ้ยาอันนี้หมอปา no comment นะเจ้าค่ะฮูฮูฮูเอาละวันนี้ก็หยิกแกมหยอกกันแค่นี้ดีกว่านะเจ้าค่ะตอนนี้หม่อมป้าได้เวลาต้องเจลลีอะไปและลาและสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ